ตรงนี้เหรอหาดทรายแก้วเหรอ
หาดทรายแก้ว อ่าผมว่าหาดทรายแก้วน่าจะอยู่นู่นเลยนะ
ไปไกล
ด้าน ด้านนู้นอ่ะไอ้นี่ไม่ใช่เนี่ยอันนี้โรงเรียนชุมพลทหารเรือ
อ๋อ
หาดทรายแก้วก็คือปลายนั่นน่ะ
ฮะ
ปลายสะพานนะ
อะไรนะ
ปลายสะพานเลยไปอีกตรงหัวเขา
โอ้โหไกลเว้ย
ไกลไกล
เดี๋ยวเรามาดูแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
แต่คือมองเห็นนะหาดทรายแก้วอ่ะ
เออ ตรงสะพานนู่นเลยนั่นฮะ ตรงนั้นเลยใช่ไหมที่เห็นทรายทรายนั่นแหละใช่ป่ะ
น่าจะนั่นแหละ
ไอ้นี่เขตทหารเรือเปล่าวะ แล้วเขาให้เราเข้าเหรอ
ก็ไม่เห็นมีป้ายเขียนห้ามนี่
เออ โอ้นี่หาดทรายนี่อันเนี้ย อันนี้เปล่า
อันนี้โรงเรียนชุมพลทหารเรือ
อ๋อเหรอ
หาดทรายแก้วคืออันนู้นเฮีย
ต้องไปอีกเหรอ
หาดทรายแก้วนู้นน่ะ
เออ อ๋อนี่โรงเรียนนายเรือ
โรงเรียนโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
อ่า
แต่วันนั้นผมมาเที่ยวตรงนี้แล้ว
นะ
อ่าตัวนี้เป็นที่ซ่อมเป็นที่ซ่อมเรือ
อ่าขี่จักรยานมา
อ่าจักรยานมาทาง
เออ
ทางเรือ
เออ
เรียกว่าโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
อ่า
สอน โรงเรียนจ่าไง
อ่าอ่าอ่าแล้วหาดทรายตรงนั้นน่ะ โอ้ยหาดสวยนี่เสีย เข้าไปดูหาดนี่ดีกว่า
ได้ได้
นะ เดี๋ยวเรากลับถูกนี่ว่านะ
นี่
ไอ้กูมันตามันไม่ดี โอ้ยนี่มีคนด้วยเนี่ย